รถราคา สามหมื่น ราคาถูกมาก มีรุ่นไหนน่าเล่นมั่ง วันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมคาเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูรถราคาถูกๆนะฮะ วันนี้จะพามาดูนะฮะว่ารถราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับ อยู่ที่ไม่เกิน สี่หมื่น บาทเนี่ย มีรุ่นไหนน่าเล่นมั่งนะครับ แต่ว่าราคานี้ต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับสภาพเนี่ยอาจจะคาดหวังแทบไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห เอาแค่สตาร์ทติดขับได้นี่ก็ต้องใช้คำว่าถือว่าบุญแล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกนะฮะที่จะพามาดูวันนี้ก็คือทางด้านของ Toyota Soluna Toyota Soluna ตัวที่จะพามาดูนะฮะ ตัวนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นตัวโฉมแรกนะครับ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าตัวมุมส้มก็ได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยทางด้านของตัว Soluna โฉมนี้นะครับอายุอานามเขาโอ้โหค่อนข้างจะหลายปีมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ หรือสวยๆหน่อยอาจจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่รถ Toyota Soluna เนี่ยเป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับ เครื่องนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ภายนอกภายในเนี่ยถือว่าดูดีมากๆนะครับ แต่สิ่งที่ต้องกังวลสักนิดนึงนะฮะก็คือทางด้านของ Soluna เนี่ยหลายๆคันนะครับไม่มีพวงมาลัย power นะครับแต่บางคันมีพวงมาลัย power แต่กระจกเป็นมือหมุนนะฮะออปชั่นอาจจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะดูเป็นคันๆไปแล้วกันเนาะเลือกคันที่สวยที่สุดก่อนนะครับทีนี้มาดูรุ่นที่สองนะครับก็คือทางด้านของ Nissan เอ็น วี Nissan เอ็น วี เนี่ยถือว่าเป็นรถกระบะนะครับแต่ว่าทางด้านของภายในนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยออกคล้ายๆกับรถเก๋งนะฮะคือ Nissan เอ็น วี เนี่ยเขาเป็นรถกระบะขนาดเล็กนะครับที่ใช้เครื่องเบนซินนะครับอาจจะบรรทุกไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะบรรทุกได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะฮะราคาเนี่ยไม่แพงนะฮะณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดแบบอาจจะขี้ริ้วขี้เหร่หน่อยนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ถ้าสวยๆหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Nissan เอ็น วี สีมาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือทางด้านของ Honda City Honda City ปี เก้าสิบห้า ถึงปี เก้าสิบเก้า นะครับสำหรับ Honda City ตัวที่พามาดูนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวก่อนที่จะเป็นโฉมท้าย C นะฮะสำหรับ Honda City นะครับตัวหน้าตาประมาณนี้นะฮะต้องบอกว่าน่าใช้อยู่นะครับเพราะว่าเครื่องนะฮะแล้วก็อะไหล่ได้หลายอย่างนะคล้ายๆกับท้าย C เลยนะฮะราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับสวยๆหน่อยก็ สี่หมื่น กว่าบาทนะฮะแบรนด์ Honda เนี่ยถือว่าเป็นรถเก๋งที่น่าใช้อีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับต่อไปนะครับก็คือทางด้านของ Nissan Sunny Saloon นะฮะทางด้านของ Nissan Sunny นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งแน่นอนนะฮะภายในใหญ่มากนะครับกาเลซิ่งบอกเลยนะว่าทางด้านของ Nissan Sunny เนี่ยรุ่นนี้นะฮะโอ้โหภายในใหญ่จริงๆนะครับราคาที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยหาได้ทั่วไปนะครับจนถึงประมาณ สี่หมื่น เนี่ยได้คันที่สวยเลยนะครับแต่ถ้าเรามีงบอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เนี่ยได้ Sunny หลายรุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Saloon Super Saloon นะครับบางคันอาจจะไปถึงทางด้านของ Neo ไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเราต้องรอดูนะฮะว่าเราจะเจอรถรุ่นไหนนะครับแต่กาลซิ่งแนะนำนะฮะว่าให้เลือกรถคันที่สวยที่สุดเสมอนะครับสำหรับรถที่ราคาถูกขนาดนี้นะครับมาดูที่อันดับห้านะครับก็คือเป็น Toyota Corolla สามห่วง Toyota Corolla สามห่วงนะครับโอ้โหราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะฮะ สองหมื่น ก็มีนะครับ สามหมื่น ก็มีนะฮะ สี่หมื่น ห้าหมื่น นี่คือได้สวยเลยนะครับ Toyota Corolla ตัวสามห่วงนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่ต้องเรียกว่าตำนานเลยนะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่โลโก้ของ Toyota เนี่ยปรับจากตัวเดิมนะครับมาใช้เป็นโลโก้สามห่วงนะฮะจนถึงยุคปัจจุบันนี้เลยนะครับ Toyota Corolla ตัวสามห่วงนี้นะครับมีข้อกังวลอยู่เล็กน้อยนะครับก็คือยุคสมัยนั้นนะฮะก็จะใช้ทางด้านของตัวสามห่วงนี้นะครับเป็นแท็กซี่นะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับที่ซื้อรถซื้อราก็ดูให้ดีก่อนแล้วกันนะครับอย่าไปซื้อแท็กซี่มาขับนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อแท็กซี่มาแล้วมาใช้ในบ้านนะครับแล้วซื้อราคาแพงเนี่ยอันนี้ไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าบางท่านนะกะว่าไม่สนใจแล้วนะฮะซื้อแท็กซี่เลยก็ได้อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับถือว่าเป็นรถที่ยังใช้งานได้ดีอยู่ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับก็คือ Honda Civic Honda Civic ตัวที่จะพามาดูนี้นะครับก็เรียกว่าโฉมเตารีดนะครับตัวเตารีดเนี่ยณปัจจุบันนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับ Honda Civic นะครับ Honda Civic ตัวโฉมเตารีดนะฮะจริงๆเขาจะมีอยู่สองตัวหลักๆนะครับก็คือตัวที่เป็นสี่ประตูนะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นสามประตูนะฮะตัวที่เป็นสามประตูเนี่ยราคายังถือว่าแพงอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเจอคันแบบแต่งเยอะๆสวยๆเนี่ยคันสามประตูนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหราคานี่แพงสุดๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะครับถึง สี่หมื่น เนี่ยจะเป็นเตารีดนะฮะตัวสี่ประตูราคาณปัจจุบันเนี่ยโอ้หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับราคาก็ไม่แพงมากเนาะอยู่ที่ สามหมื่น แต่ถ้าสวยๆเลยนะครับผมว่า สี่หมื่น เนี่ยหาซื้อได้สวยๆเลยนะครับอาทีเรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็คือ Toyota Corolla หน้าหนูตุดเป็ด Toyota Corolla หน้าหนูตุดเป็ดนะครับตัวนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหรุ่นเรื่องของออปชันเนี่ยถือว่าใส่มาเยอะน่าดูนะครับแต่ว่าตัวนี้นะฮะมีข้อระวังเหมือนทางด้านของตัวสามห่วงนะครับระวังเรื่องของการเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวแท็กซี่นะฮะแล้วมาทำใหม่ให้มันเป็นรถบ้านนะครับคือความแตกต่างสมรรถนะต่างๆนะครับจะแตกต่างกันมากให้เพื่อนสมาชิกนะฮะดูให้ดีก่อนนะครับทางด้านของหน้าหนูตุดเป็ดเนี่ยคาร์ซิ่งชอบมากเลยนะฮะรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเรื่องการขับการขี่เรื่องของออปชั่นต่างๆเรื่องความนิ่มนวลนะฮะเรื่องของอะไหล่ทดแทนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหนี่มีอะไหล่เยอะมากๆซ่อมง่ายด้วยนะครับทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับรุ่นถัดมาก็เป็นฝั่งกระบะมั่งนะครับก็เป็น Mazda Familia Mazda Familia นะฮะต้องเรียกว่าเป็นกระบะโอ้โหระดับตำนานรุ่นหนึ่งในประเทศไทยเราเลยนะครับ Familia เนี่ยหลายท่านอาจจะเรียกติดปากกันเลยนะครับว่าเป็น Mazda น้อยนะฮะก็จะเป็นรถ Mazda กระบะเล็กๆนะครับขับสบายๆนะฮะณปัจจุบันเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ประมาณสัก สามหมื่น บาทเนี่ยมีให้เห็นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ราคาแพงๆหน่อยนะครับ สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยก็อาจจะได้ของตกแต่งมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ยังน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูกระบะอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะฮะทิ้งท้ายเลยก็คือทางด้านของ Isuzu เค บี อีซู เค บี นะครับเป็นรถกระบะของค่ายอีซูนะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยอาจจะดูโบราณมากๆเลยนะฮะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของการขับการขี่นะครับพูดถึงเรื่องของการขนบรรทุกต่างๆ ประโยชน์ที่จะได้ใช้นะครับทางด้านของกระบะอีซูเนี่ยยังถือว่าใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังสักนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ซื้อรถเก่าๆนะครับอาจจะต้องดูเรื่องของอะไหล่ทดแทนบางบางทีนะฮะอะไหล่ที่เราเสียหายไปนะฮะอาจจะซื้อหายากสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับนี้ก็เป็นเรื่องของรถราคา สามหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ว่าต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับว่ารถราคานี้นะฮะณปัจจุบันกับการเลซิ่งเนี่ยจะไม่มีขายนะฮะต้องแจ้งอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกท่านไหนอยากได้รถราคาประมาณนี้นะครับอาจจะแนะนำว่าให้หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับซื้อตามเต็นท์ทั่วไปหรือว่าซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสนใจอยากซื้อรถกับการเลซิ่งนะครับการเลซิ่งก็มีรถในกลุ่มที่ต้องเรียกว่าสวยแบบสวยมากๆนะครับรถบ้านคัดแล้วนะฮะคุณภาพดีเรามั่นใจว่าสวยมากๆเลยนะฮะมีการันตีนะครับรับประกัน ห้า ปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลโอ้นี่ต้องบอกเลยว่ารับประกันรถมือสองเนี่ยดีกว่ารถมือหนึ่งอีกนะครับไงขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ